เพราะเธอคืออีกครึ่งของหัวใจ โดยสติมา บทที่สิบ บ่วงนางฟ้าหรือบ่วงนางมาร
ว่าไงครับคนสวย โทรมามีอะไรหรือเปล่า ผมติดงานอยู่
ปลายสายทำเสียงสงสัย เพราะเพิ่งจะเจอกับนางเอกสาวไปเมื่อไม่นานมานี้ หวานมีธุระสำคัญ ต้องคุยกับคุณจริงๆนะคะ อยากเจอคุณมาก มัทุราบอกอย่างร้อนรน หลังกลับจากถ่ายแบบวันนี้ก็มีอาการอ่อนเพลียวิงเวียน และเป็นต่อเนื่องมานานนับสัปดาห์แล้ว สังหรณ์บอกว่าอาจมีเรื่องโชคร้ายเกิดขึ้น และแน่นอนว่าคนปลายสายควรจะต้องรู้เรื่องนี้
แต่เราเพิ่งเจอกันไปเองนะครับ แล้วคืนนี้ผมมีงานเลี้ยงด้วย คงยังไปเจอหวานตอนนี้ไม่ได้ อีกสองวันเราก็จะเจอกันที่งานอีเวนต์อยู่แล้วนี่ครับ
อีกฝ่ายเท้าความถึงงานที่ทั้งคู่จะต้องออกร่วมกัน แต่หวาน นางเอกสาวส่งเสียงอ้อนวอนมากขึ้น ปลายสายรีบตัดบททันที
ทีมงานเรียกแล้วครับหวาน ผมวางสายก่อนนะ เราคุยกันครับที่รัก
มัทุรานิ่งงันด้วยความหวั่นวิตก เกรงสิ่งที่เธอคิดไว้จะเป็นจริงขึ้นมา มือคว้าแท็บเล็ตมาเปิดภาพจากไลน์ที่เพื่อนส่งมาให้แล้วยิ่งกังวลหนัก ภาพคนที่เธอเพิ่งโทรหากำลังดินเนอร์กับสาวสวยคนหนึ่งด้วยท่าทางสนิทสนมอย่างยิ่ง เพื่อนเธอที่เป็นนักข่าวบันเทิงได้ข่าวมาว่าผู้ใหญ่หมายมั่นจะให้คู่นี้ลงเอยกัน แล้วเธอล่ะจะถูกวางไว้ตรงไหนในความสัมพันธ์นี้ ร้อนรนจนทนไม่ไหว เลยโทรหาใครบางคนสั่งความทันทีที่อีกฝ่ายรับสาย ของที่ฉันให้หาได้มาหรือยัง วางไว้ให้แล้วใช่ไหม ดีดี จะต้องลองใช้วันนี้ เครียด อยากให้มันรู้ๆกันไปเลย หลังวางสาย นางเอกสาวหวานที่แววตาแข็งกร้าวต่างจากภาพลักษณ์ที่คนบันเทิงเห็นกันจนเจนตา ก็นั่งหน้าเผือดอยู่อีกนาน กว่าจะตัดสินใจคว้าเสื้อคลุม แล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำภายในห้องนอน ไม่นานเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น แล้วตามด้วยเสียงสะอื้น ราวกับหัวใจจะสลาย ย้อนกลับไปในช่วงบ่าย หลังเสร็จจากงานถ่ายแบบ เตโชเดินทางพร้อมผู้จัดการส่วนตัวไปงานประมูลการกุศล โดยมีสปอนเซอร์คือนาฬิกาแบรนด์หรู ที่เจ้าของเป็นไฮโซสาวจากตระกูลดัง หลังแต่งตัวเสร็จระหว่างที่รอเวลาขึ้นเวที ก็มีโทรศัพท์เรียกเข้ามาสายหนึ่ง เตโชยกขึ้นดูเบอร์แล้วมีสีหน้าหนักใจ ก่อนกดรับสายแล้วบอกอีกฝ่ายไปว่ายังติดงานอยู่ ไม่สามารถเดินทางไปพบได้ จากนั้นเขาก็ปิดโทรศัพท์แล้วส่งให้ผู้จัดการส่วนตัว รวบรวมสมาธิเพื่อทำงานให้จบ ซึ่งคืนนี้คงเป็นอีกคืนหนึ่งที่ยาวนาน เพราะนาฬิกาที่เขาใส่เดินแบบนั้นเป็นรุ่น limited ที่มีราคาสูงที่สุดในบรรดานาฬิกาที่นำมาโชว์ในวันนี้ และเขามีสัญญาว่าจะต้องไปดินเนอร์กับผู้ที่ประมูลนาฬิกาไปในราคาสูงสุด ตลอดหนึ่งสัปดาห์นั้น มัทุราวิตกกังวลอยู่ตลอด ยังไม่รู้จะหาทางออกให้กับปัญหาใหญ่ที่รออยู่ได้อย่างไร ได้แต่โทรปรึกษากับคนสนิทอยู่ทุกวัน ในที่สุด นางเอกสาวก็ตัดสินใจเลือกหนทางหนึ่ง โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนที่คบหากันมานาน มัทุราในชุดเดรสสีขรึม สวมวิกผมสั้นปกปิดผมยาวสลวยตามปกติ แทบจะไม่แต่งหน้าแต่งตา ปรากฏตัวที่ร้านอาหารกึ่งผับที่เพื่อนรักเป็นเจ้าของ เข้าไปในห้องส่วนตัวที่เพื่อนจัดไว้ให้ เพื่อรอพบใครบางคนตามที่นัดหมายไว้ นั่งรอได้สักพัก บริกรหนุ่มก็นำไวน์เข้ามาเสิร์ฟ โดยจัดวางแก้วไว้ตรงหน้านางเอกสาว และฝั่งตรงข้ามทิ้งถังใส่น้ำแข็ง ที่มีไวน์ราคาสูงไว้บนรถเข็นอาหารใกล้ๆ อาหารกินเล่นสองสามอย่างถูกนำมาเสิร์ฟ ไม่กี่นาทีต่อมา คนที่นางเอกสาวรอคอยก็มาถึง
หวานมีธุระร้อนอะไรทำไมต้องขอพบพี่ด่วนขนาดนี้ด้วย วันนี้พี่มีนัดคงอยู่คุยด้วยได้ไม่นาน
เพชรฤกษ์ทรุดตัวลงนั่งตรงข้าม มัทุราไม่ตอบคำ ได้แต่นั่งน้ำตาไหลรินอยู่เงียบๆ มือสองข้างที่วางไว้บนโต๊ะตรงหน้าพระเอกหนุ่มสั่นน้อยๆ เพชรฤกษ์เอื้อมมือไปแตะมือขาวบางแล้วถามต่อ
พี่ช่วยอะไรได้บ้างไหม
พี่เพชรช่วยได้ ช่วยอยู่กับหวานตอนนี้ นั่งอยู่กับหวานสักพัก ขอความเข้มแข็งให้หวาน
แค่นั้นหวานต้องการแค่นั้นเหรอ บอกพี่มาดีกว่าว่ามีปัญหาอะไร เรื่องโชว์หรือเปล่าถ้าเรื่องนั้นพี่คงช่วยอะไรไม่ได้สองคนคงต้องเคลียร์กันเอง
สาวน้อยร่างบางตรงหน้ายิ่งดูเผือดซีดและอ่อนแอมากขึ้นอีก น้ำตายังคงรินไหลเป็นสาย จนเพชรฤกษ์ใจอ่อน ลุกขึ้นย้ายไปนั่งข้างๆแล้วโอบร่างบางไว้ มัทุราหันหน้าเข้าหาบ่ากว้าง ซบหน้าร้องไห้จนตัวสั่นสะท้านอยู่อึดใจหนึ่ง ก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วยิ้มปากสั่นให้คนข้างตัว ขอบคุณพี่เพชรที่ยอมออกมาพบหวาน
โชคดีนะที่พี่มีนัดกับเพื่อนที่นี่พอดี ไม่งั้นเราคงเจอกันยากแหละ พี่ไม่อยากมีปัญหากับโช แล้วตกลงเรื่องทุกข์ใจของหวานเกี่ยวกับโชหรือเปล่าเราจะให้พี่ช่วยอะไร
หวาน แค่อยากให้พี่เพชร ดินเนอร์กับหวานคืนนี้ได้ไหมคะ หวานขอแค่นั้น แค่คืนนี้ มัทุราออดอ้อนด้วยดวงตาฉ่ำน้ำตา
หวานยังไม่ตอบคำถามพี่ แล้วการกินข้าวกันเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับปัญหาของหวาน
หวานมีปัญหาหนักมากเรื่องที่บ้าน อาจจะทำให้หวานต้องไปที่อื่นสักพัก หรืออาจจะตลอดไป
หมายความว่ายังไงปัญหาหนักไปที่อื่นสักพัก
เลิกเล่นละครออกจากวงการ
ทำไมละหวาน มันหนักหนาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วโชว์ล่ะโชว์ว่าไงบ้าง
เพชรฤกษ์สงสัย โชรู้แล้ว แต่เขาคงช่วยอะไรไม่ได้ หวานคงต้องไป นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่หวานจะได้ดินเนอร์กับพี่เพชร หวานขอเวลานิดเดียวได้ไหมคะ กินข้าวกันแค่นั้น หวานอยากขอความเข้มแข็งจากพี่เพชร และหวานจะสู้กับปัญหาด้วยตัวหวานเอง ขอแค่นี้ได้ไหมคะ ร่างบางของนางเอกสาวเอนมาแนบซบกับไหล่กว้าง พระเอกหนุ่มก้มลงมองใบหน้าเปื้อนน้ำตาด้วยสายตาสงสาร
ได้สิ แต่พี่มีนัดต่อคงกินอะไรหนักมากไม่ไหวนะหวาน
ไม่เป็นไรค่ะ มีแต่ของกินเล่น แล้วก็ไวน์ค่ะ ดื่มกันสักแก้วนะคะ นางเอกสาวรินไวน์ให้เพชรฤกษ์และตัวเอง มุมหนึ่งในร้านอาหารแห่งนั้น หญิงสาวร่างสูงโปร่งปราดเปรียวเดินกลับไปที่โต๊ะที่มีหนุ่มหน้าหยกรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันและผิวขาวจัดนั่งรออยู่ สีหน้างุนงงสงสัยนั้นทำให้คนนั่งรออดถามไม่ได้
หายไปนานเชียวครับแสนเป็นอะไรหรือเปล่าท้องเสียหรือไม่สบาย
พันตำรวจตรีสันสนาถามแสนคนึงด้วยน้ำเสียงห่วงใย ไปรับโทรศัพท์ค่ะพี่ซันพอดีเพื่อนโทรมาถามเรื่องงานคุยกันติดพันนะคะ คิ้วเรียวคมยังขมวดมุ่น
งานมีปัญหาเหรอ
ไม่ค่ะงานไม่มีปัญหาแต่เจออะไรแปลกๆนิดนึงเลยสงสัยนะคะ
อะไรที่ว่าแปลกๆนะ
ตอนที่แสนไปรับโทรศัพท์เจอหวานมัทุราที่เป็นนางเอกละครเดินเข้ามาด้านหลังเงียบๆใส่วิกไม่แต่งหน้าดูเหมือนหลบใครยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
เขาใส่ทั้งวิกทั้งไม่แต่งหน้าแล้วคนเก่งของพี่ยังจำเขาได้อีกเหรอ
ตอนแรกก็ไม่แน่ใจค่ะแต่พนักงานที่นั่นเรียกชื่อแถมคุณนางเอกเขายังถามอีกนะคะว่าไวน์ที่ให้เตรียมเรียบร้อยไหม
แล้วยังไงเขาคงนัดใครมาสังสรรค์แบบไม่อยากเป็นข่าวมั้ง
ไม่ไงหรอกค่ะถ้านัดเตโชที่มีเขาเป็นแฟนกันก็ไม่แปลกหรอกแต่คนที่ตามหลังมาแล้วเข้าไปในห้องพิเศษห้องเดียวกันมันลูกศิษย์พี่ข้าวนะคะ
ใครอะครับลูกศิษย์ครูข้าว
ก็พ่อพระเอกไฮโซ นายเพชรเลิกไงคะ อุ๊ย ลืมไปว่าพี่ข้าวให้เก็บเป็นความลับ ที่จริงตอนแรกพี่ข้าวก็ไม่ยอมบอกหรอกค่ะว่าไปเทรนให้ใคร เขามีสัญญาเก็บไว้เป็นความลับ แต่พอเจอนายพระเอกนั่นกวนใส่มากๆเข้า อัดอั้นตันใจ เลยลืมตัวหลุดปากบ่นออกมานะคะ
ลับมากเลย รู้กันทั้งแก๊งเลยไม่ใช่เหรอ
รวมคนนอกแก๊งอย่างพี่ซันด้วยอีกคน
เอาเลยให้พี่กลายเป็นคนนอกไปซะแล้ว ขอสมัครเป็นคนในด้วยคนได้ไหมครับ
หยอดกลับด้วยสายตาหวานฉ่ำ แสนคนึงข่มความเขินแล้วตอบโต้กลับแบบทันกัน เดี๋ยวขอถามสมาชิกแก๊งก่อนนะคะ ว่าอนุมัติหรือเปล่า เอ้า เลยมาชวนแสนคุยนอกเรื่อง
ต่อครับต่อ มีอะไรน่าสงสัย
สารวัตรหนุ่มรีบเอาใจ ก็เพชร พระเอกไฮโซไงคะที่ตามหลังมา แล้วก็เข้าไปในห้องนั้นด้วย หลังจากนั้นก็ไม่เห็นมีใครตามมาอีกเลยเหมือนเขาจะกินข้าวกันแค่สองคน
เขาคงคบกันอยู่มั้ง
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้หวานมัทุรากำลังคบหากับเตโช พระเอกที่เพิ่งจะดังขึ้นมา มีข่าวว่าเคยเปิดศึกแย่งนางเอกกันด้วยนะคะ
โอ้โห คนเก่งของพี่ แน่ใจเหรอว่าทำข่าวสายอาชญากรรม พี่นึกว่านักข่าวบันเทิงนะเนี่ย ข่าวลึกมากเลย
พูดงี้แสนย้ายไปสายบันเทิงดีกว่า เจอคนหล่อๆเพียบเลย เบื่อพวกในเครื่องแบบแล้ว
วันนี้พี่ไม่แต่งเครื่องแบบครับ
แต่ก็มีเก็บไว้ในรถใช่ไหมคะ สองคนยังหยอกล้อกันต่อด้วยเรื่องราวอื่นๆ โดยลืมเรื่องที่เห็นไปเสียสนิท จนกระทั่งได้เวลากลับบ้าน แสนคนึงขอเดินไปเข้าห้องน้ำอีกครั้ง และให้บังเอิญไปเห็นแขกคนดังในห้องพิเศษออกมาพอดี ถ้าออกมาแบบธรรมดา นักข่าวสาวก็คงยืนมองเฉยๆ แต่พอเห็นท่าทีระแวง มองซ้ายมองขวา ก่อนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้คนในห้อง จากนั้นบริกรสองคนก็ประคองร่างสูงที่ดูเหมือนจะไม่ได้สติของใครคนหนึ่งตามออกมา นักข่าวสาวก็รีบหลบวูบเข้าหลังกระถางต้นไม้ใหญ่ แล้วควักมือถือออกมาถ่ายวิดีโอเก็บไว้ทันที แม้ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร ย่องตามกลุ่มคนตรงหน้าไป เห็นร่างสูงของพระเอกหนุ่ม ถูกพาหายลับไปยังด้านในที่มีอาคารอีกหลังเชื่อมถึงกันด้วยทางเดินมีหลังคา รออยู่ชั่วครู่ บริกรสองคนก็เดินออกมา โดยไร้วี่แววนางเอกสาวหรือพระเอกหนุ่ม แสนคนึงเก็บความสงสัยไว้ไม่ไหว จึงตัดสินใจโทรศัพท์บอกสารวัตรหนุ่มให้ออกมายืนซุ่มเป็นเพื่อน สองคนยืนอยู่ในจุดนั้นนานนับชั่วโมง โดยไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆอีก ในที่สุดก็เลยตัดสินใจกลับออกมา คืนนั้นหลังจากกลับถึงที่พัก แสนคนึงรีบโทรศัพท์หาข้าวขวัญทันที พร้อมเล่าเรื่องของลูกศิษย์ให้ฟัง ส่งคลิปที่ถ่ายไว้ไปให้ เล่าจบตัวเองก็นอนหลับสบายไป ข้าวขวัญที่ได้รับทั้งข่าวและคลิปว้าวุ่นใจอยู่นานจนฟ้าใกล้สางถึงได้ผล็อยหลับไป และผลก็คือตื่นสายเดินทางไปสอนพระเอกหนุ่มสายกว่าเวลาที่นัดไว้ เพชรฤกษ์รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาแบบงงๆในห้องที่ไม่คุ้นเคยขยับตัวลุกขึ้นพิงหัวเตียงและพบว่าเข้านอนโดยไม่สวมเสื้อผ้า ข้างๆกายมีร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวแนบอยู่ นี่มันอะไรกันที่นี่ที่ไหนแล้วใครนอนอยู่ข้างๆ เมื่อร่างนิ่มๆพลิกตัวหันหน้ามาเพชรฤกษ์จึงได้คำตอบว่าเป็นคนที่โทรตามให้เขามากินข้าวด้วย แต่น่าแปลกที่เขาจำเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ได้เลยว่ามาลงเอยที่ห้องนี้ได้อย่างไร แม้จะตกใจแต่พระเอกหนุ่มยังมีสติเพราะเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในละคร และบางเรื่องเขาได้เล่นเป็นพระเอกที่ถูกนางร้ายจัดฉากเพื่อให้ตกกระไดพลอยโจรด้วยการแต่งงานด้วยซ้ำไป คราวนี้ก็สังหรณ์ว่าอาจจะโดนจัดฉากไม่ใช่จากนางร้ายแต่เป็นตัวนางเอกละครหลังข่าวผู้โด่งดังที่ไม่รู้ว่ามุ่งหวังอะไรกันแน่ ชายหนุ่มตัดสินใจขยับลงจากเตียงมองหาเสื้อผ้าของเขาที่หล่นกระจัดกระจายไปทั่ว สวมใส่เสื้อผ้าแบบเร่งรีบเมื่อใส่เสร็จหันมองไปที่เตียงเขาพบว่ามัทุราตื่นแล้วกำลังมองมาที่เขาด้วยสีหน้าขัดเขิน ร่างบอบบางยังซุกอยู่ในผ้าห่มโผล่เพียงหน้าออกมา พระเอกหนุ่มตีหน้าเรียบเฉยแล้วถามคนที่คาดว่าจะรู้เรื่องทั้งหมดนี่
นี่มันอะไรกันหวาน เกิดอะไรขึ้น
พี่เพชรจำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ สีหน้านางเอกสาวเปลี่ยนจากอายมาเป็นวิตกกังวล
ถ้าจำได้พี่คงไม่ถามหวานหรอก เมื่อคืนดื่มไวน์ไปได้แก้วเดียว แล้วพี่ก็น็อกไปเลย หวานเอาอะไรใส่ในไวน์
นางเอกสาวหน้าเสียน้ำตาร่วงพรู ทำไมพี่เพชรถามแบบนั้นล่ะคะ เมื่อคืนเราดื่มกันหลายแก้ว พี่เพชรเมากลับบ้านไม่ไหว หวานเลยให้พนักงานพามานอนที่นี่เพราะไม่รู้จะพาพี่เพชรกลับไปส่งบ้านยังไง พอเข้ามาในห้อง พี่เพชรก็ก็พูดจบนางเอกสาวก็หลุบสายตาลงเห็นน้ำตาเม็ดโตร่วงลงสู่แก้มที่เผือดซีดเพชรฤกษ์มองนิ่งแล้วเพิ่งรู้สึกว่าหน้าตาที่ไม่แต่งหน้าของนางเอกสาวขาวจัดจนซีด ไม่เป็นสีน้ำผึ้งอมเลือดฝาดเหมือนใครบางคน ชายหนุ่มรีบสะบัดศีรษะไล่ความคิดเลื่อนเปื้อนออกก่อนหันกลับมาสนใจเรื่องสำคัญตรงหน้า
หวานจะบอกว่าพี่เมาเลยปล้ำหวานงั้นสิ
ก็ไม่เชิงค่ะหวานเองก็ก็ ไม่ได้ขัดขืนพี่เพชรเท่าที่ควร นางเอกสาวยังคงหลุบตามองลงต่ำเหมือนจะเอียงอาย แต่เพชรฤกษ์กลับมองว่าเหมือนจะไม่ต้องการสบตากับเขามากกว่า
แล้วหวานจะเอายังไงกับเรื่องนี้ จะให้พี่ทำยังไง
หวาน หวานไม่กล้าคิดหรอกค่ะ คงต้องแล้วแต่พี่เพชรนางเอกสาวยังคงก้มหน้างุด
แล้วแต่พี่แน่ใจนะว่าหวานต้องการอย่างนั้น
เพชรฤกษ์ถามย้ำค่ะ หวานให้พี่เพชรตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับเรื่องของเรา
ที่จริงมันก็ไม่เคยมีเรื่องของเราอยู่แล้วหวานก็รู้ ถ้าหวานปล่อยให้พี่ตัดสินใจเองพี่ก็จะบอกว่าให้หวานลืมเรื่องเมื่อคืนนี้เสีย ถือซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
นางเอกสาวเงยหน้าขึ้นทันควันแบบงงงันแต่ว่า แต่ว่า พี่เพชรควรจะรับผิดชอบหวานไม่ใช่หรอคะพี่เพชรเป็น
พระเอกก็ควรจะรับผิดชอบนางเอกถ้าเกิดเผลอไปล่วงเกินเข้าใช่ไหม แต่บังเอิญพี่เป็นพระเอกเฉพาะในจอ เราเรื่องเมื่อคืนนี้พี่ว่าพี่ถูกจัดฉากนะไวน์แก้วเดียวไม่ควรทำให้พี่น็อกไม่รู้ตัวได้ขนาดนั้นแล้วถ้าพี่ได้หวานจริงพี่ควรรู้สึกอะไรบ้างไม่ใช่จำอะไรไม่ได้เลยแบบนี้ และถ้าพี่ปล้ำหวานเพราะเมา พี่ก็ควรจะรู้สึกแฮงก์ แต่นี่แค่รู้สึกงงงคอแห้งแปลกๆพี่ว่าเราควรจะไปคลินิกเพื่อนพี่ให้เขาตรวจเลือดว่ามีตัวยาหรือแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายไหม ส่วนตัวหวานถ้าพี่ใช้กำลังจริงก็น่าจะมีร่องรอยอะไรอยู่บนตัวถ้ามีหลักฐานแบบนั้นบนตัวหวานก็เอาผิดพี่ให้รับผิดชอบได้ทุกอย่างที่หวานต้องการเลยดีไหม
เออนางเอกสาวถึงกับไปไม่เป็น
ไปแต่งตัวเถอะหวานเอาผ้าห่มห่อตัวไว้ก็ได้ถ้าอายพี่เห็นนางเอกเขาทำงั้นกันทุกทีในฉากแบบนี้
ว่าแล้วก็ขยับเดินไปที่ริมผนังอีกด้านแล้วหันหลังให้พร้อมส่งเสียงสำทับ
เร็วครับหวานจะได้จบเรื่องพี่มีนัดต่อช่วงเช้านี้ด้วยนะเมื่อคืนก็ผิดนัดไปรายหนึ่งแล้ว
เอาเถอะค่ะพี่เพชรไปตามนัดเถอะค่ะ เรื่องของเราไม่สิหวานจะไม่คิดว่ามีเรื่องของเราเกิดขึ้นเรื่องเมื่อคืนหวานจะลืมมันซะ พี่เพชรไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ถ้าจะมีผลอะไรตามมาหวานรับผิดชอบเองได้เพชรฤกษ์หันกลับมามองตานางเอกสาวอดีตคู่จิ้นนิ่งแล้วพยักหน้ายิ้มที่มุมปากนิดนึงก่อนเดินไปที่ประตูแง้มออกไปมองซ้ายมองขวาก่อนจะเปิดประตูก้าวออกไปทิ้งคนร่างเล็กให้โดดเดี่ยวบนเตียงกว้าง ทันทีที่ประตูปิดลงร่างเล็กกำมือขยุ้มผ้าห่มแน่นดวงตาเจิดจ้าด้วยความขัดอกขัดใจ เลิกผ้าห่มที่คลุมออกผุดลุกขึ้นจากเตียงทั้งที่ร่างเปลือยเปล่าเผยผิวขาวซีดที่ไร้ร่องรอยใดๆเดินไปหยิบโทรศัพท์แล้วกดโทรออกว่าไง ถ่ายได้ชัดไหมตอนที่เดินออกไป เก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้ผิดแผนเขาไม่ยอมรับผิดชอบแต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอกแค่นี้นะเดี๋ยวจะกลับแล้ว กดวางสายแล้วนางเอกสาวก็วางโทรศัพท์ไว้เดินเข้าห้องน้ำทั้งเนื้อตัวเปล่าเปลือยเข้าไปยืนในคอกอาบน้ำฝักบัวปล่อยให้น้ำไหลรินรดเปียกชุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้า กลบรอยน้ำตาบนใบหน้าได้มิด คงเหลือแค่รอยน้ำตาในหัวใจที่รินไหลอยู่เงียบๆแม้เพชรฤกษ์จะวางท่าสบายอกสบายใจเหมือนจะรับมือกับการถูกจัดฉากได้แต่ทันทีที่เดินออกมานั่งในรถของตัวเองที่จอดทิ้งไว้ในลานจอดรถทั้งคืน ใบหน้าขาวก็ปกปิดความเคร่งเครียดไม่มิด เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่จบแน่แต่มันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรก็สุดรู้คงได้แต่รอดูแล้วแก้ปัญหาไปเป็นเปลาะๆก่อนออกรถเขาตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทที่ไว้ใจได้มากที่สุด
มิก วันนี้แกว่างไหม ไปหาฉันที่บ้านหน่อย มีเรื่องสำคัญจะปรึกษา สายหน่อยก็ได้ ฉันอยู่บ้านทั้งวันไม่มีคิวงาน ขอบใจว่าเพื่อน แล้วเจอกัน
นับตั้งแต่ก้าวเข้าวงการบันเทิงเมื่อสามปีก่อน การที่เขาเป็นทายาทคนหนึ่งของกลุ่มบริษัทที่ผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคครบวงจรที่ใหญ่ติดอันดับในอาเซียนเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่พระเอกดาวรุ่งธรรมดา บรรดาคนที่รายล้อมจึงมีทั้งเอาอกเอาใจพยายามทำให้เขาพอใจทุกอย่างเพื่อใช้เขาเป็นสะพานไปสู่ผลประโยชน์ หรือบางส่วนก็หมั่นไส้ไม่พอใจในสิ่งที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิด จะมีก็เพียงโมไนที่แม้จะมีพื้นเพแตกต่างกันครอบครัวไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจแต่กลับปฏิบัติต่อเขาเหมือนเพื่อนดีๆที่มีแต่ความจริงใจทั้งกล้าที่จะติติงเวลาที่เขาทำผิด และยืนอยู่เคียงข้างเมื่อเขามีปัญหา เวลานี้แหละที่เขากำลังต้องการการสนับสนุนจากคนที่ไว้ใจได้เพื่อรับมือกับเรื่องร้ายที่กำลังก่อตัว